ดู 3 โลได้ครับตัวนี้ สวัสดีครับทุกคนนี่เราอยู่กันที่คลองอีกแล้วนะครับผมนี่วันนี้เอาเสื้อ ICH ครับเสื้ออีสีส้มมาเลยนะครับผมวันนี้เรามาตามหาปลากระพงนึ่งมะนาวคราวที่แล้วเราหาปลากระพงทอดและน้ำปลานะครับ รอบนี้เรามาหาปลากระพงนึ่งมะนาว <laughs> เป็น EP ที่3ครับของปี 2568 นะครับผมนะคายัก มาหาปลากระพงคลองปลากระพงธรรมชาติ 100% นะครับนี่วันนี้ มี2ลำด้วยมีพี่ๆ2ลำด้วยครับนัดกันมานะ มาลองหาดูนะครับ ก็ กระพงที่นี่ก็มีเรื่อยๆนะครับทุกคนจะอยู่ที่น้ำนะว่าจะกินหรือไม่กินนะ ก็ต้องตามหานะตามซากเรือตามซากปรักหักพังตาม ริมคลองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไหมครับก็มาถึงเนี่ยพี่เขาก็โดน ดึงทุ่นจมไปทีนึงแล้ว นะครับแต่เรายังไม่โดนนะ
อุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์จากค่ายสยามซูทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอกโซดีแอคนะครับตัวนี้รอบ 7.3 นะครับเบรก 8 กิโลนะครับแล้วก็คัน Hemingway X Axis นะครับผมตัวนี้จะเป็นเวท 12.25 นะครับสายฟูโรที่เราใช้นะครับจะเป็นสายฟูโรจาก Sunline นะครับ Cyclone FC 44 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอนแท้ 100% เลยนะครับ
โอเคลุยครับผม อะไรกระตุกผมไม่รู้เมื่อกี้ ตาแล้วมันดุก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  วัดไปทีไม่อยู่ <laughs> ไม่รู้อะไร เมื่อกี้ดุกดุกไปหนึ่งทีนะครับทุกคนไม่รู้ว่าปลาอะไรนะก็เลยลองวัดดูกุ้งหาย <laughs> ยังไม่โดนปลานะครับ กุ้งหายไป นายปล่อยให้พี่ๆเขาลองดูก่อนนะครับเรามาลอง ซากเรือใกล้ๆนี้ก่อน ลุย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  กุ้งหนึ่งตัวละกุ้งหนึ่งตัวละ <laughs> เฮ้ย อะไรวะ ตึกยะ พงกับพง เรียบร้อย หนึ่งตัว มาแล้วครับผมมีตัวตลอดครับตรงนี้เอาเรื่องกระพง หาเจอจนได้ครับทุกคน ไซส์ประมาณโลกว่าๆได้นะครับ โอ้โห ใช้วิธีการหยกๆนะครับ ปึ๊กเดียวนะครับ นะหมายนี้ ได้อีกแล้ว ไซส์โลกว่าครับ ตัวนี้เหมือนเคยโดนเบ็ดไปแล้วด้วยนะแล้วหลุดไปนะครับ ยกๆแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันตึบนะครับทุกคน มันตึกหนึ่งนะ มันดูดเหยื่อ อุ้ย แรงดีแรงดีแรงดี มันดูดเหยื่อไปทีนึงนะครับ นี่ครับ ไซส์ประมาณโลนึงนะครับทุกคน โอ้โห สำเร็จ นะ EP 3 ได้ตัวแล้วนะครับ วันหนึ่งนะครับผมหวังแค่ปลาตัวเดียวนะนอกนั้นก็เป็นผลพลอยได้นะครับแต่ก็อยากได้เป็นพวงกันนะ <laughs> เก็บภาพนะครับผม เราโดนกุ้งไปแค่2ตัวเองนะครับ2ตัวได้ปลา1ตัวละ นะครับนี่เป็นขุยเป็นอะไรอยู่นะแต่ว่า น่ายังพอใช้ได้อยู่นะ แต่กระพงนี่คืออันตรายมากๆนะครับทุกคน ถ้าฟูโรเป็นรอยหน่อยเนี่ยนี่อันนี้ก็ลึกอยู่เหมือนกันนะ ลึกๆอยู่ ต้องเปลี่ยนนะครับต้องตัดแล้วมัดใหม่ อย่าปล่อยมันนะครับอันตราย เดี๋ยวมัดใหม่ดีกว่า กุ้งตัวที่2เลยนะครับทุกคน จะบอกว่าผมเปลี่ยนดีกว่าผมเปลี่ยน กุ้งตัวแรกอ่ะ ตัวแรกมันปลาอะไรไม่รู้กินไปครับวัดแล้วก็หลุดไป กุ้งหลุดไปแล้วก็ตัวที่2เนี่ย มันหย่อนนานแล้วก็เลยถอดแล้วก็ให้มันพักฟื้นในกระชังแล้วก็เปลี่ยนมาตัวที่3นะครับ ตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นไซส์เล็กลงมาจากตัวที่2หน่อยนะครับเท่ากับว่าผมใช้กุ้งไปแค่2ตัวได้ปลา1ตัวละ นะ อย่างคุ้มอยู่วันนี้ซื้อกุ้งมา240 บาทนะครับทุกคนเป็นกุ้งไซส์ราคา8 บาทนะครับ เน้นกุ้งใหญ่เลย นะกุ้งใหญ่ ปลาใหญ่นะ <laughs> นะครับไซส์ ลุยครับ โยนไปให้ชิด ขอบเรือเลยนะครับแล้วก็ปล่อยโรยลงไปเรื่อยๆ มีตัวมันต้องเอาอีกครับผมว่ามันมีหลายตัวตรงนี้ผมได้ไป EP ที่แล้วก็ได้ไปตัว นี่ได้อีกแล้วอะ มันต้องเวียนมาหลายๆตัวผมว่า เฝ้าได้ครับตรงนี้เฝ้าได้ กุ้งดิดแรงยังวะเฮ้ย อยู่ยัง ว่ากุ้งดิดแรงจัง ใหญ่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  สายส้นทุน ใหญ่ใหญ่ใหญ่ รีบจบเกมให้เร็วที่สุด เรียบร้อย ตัวนี้2-3 โลได้ครับตัวนี้3 โลอัพครับใหญ่อีกแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เย้ ใหญ่อีกแล้ว3ครับตัวนี้ โอ้โห สำเร็จอีกหนึ่งครับ ว่าแล้วกุ้งมันดีดๆนะครับทุกคน ดีดเพราะว่ามันเจอปลาไง เจอปลานักล่าครับ โอ้โหตัวนี้3กว่ามีแน่ๆครับอ้วนตึบเลย นะ โอ้โห เฮ้ยสำเร็จครับกระพงธรรมชาติตัวที่2ของวันนี้นะ ใช้กุ้งไปกี่ตัวเอง3ตัวปลา2ตัวละ นะกลืนเต็มปากเลย โอ้ เฮ้ยสำเร็จครับทุกคน อย่างนี้สิมัน นี่ต้องเฝ้าครับตรงนี้เข้ามาบ่อยๆเลย นี่ครับปากเหลืองเลย กระพงธรรมชาติ งา ถ่ายรูปหน่อยครับผม yes อุ้ยกระพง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  กระพงกระพง กระพงขาวเลย กระพงขาวจั่วเลย ผงลอยขาวจั่วเลยครับเมื่อกี้ เฮ้ย เหี้ยหัวหาย ซะอย่างนั้นหัวหายไปแล้วครับทุกคน ปลาอะไรไม่รู้ กินโคตรแรงเลย เกย กินแรงมาก โอ้ยเกยครับหนึ่งตัว โอ้กินแรงมากแรงกว่ากระพงอีก กระพงยังดูดเบาๆนะไอ้นี่กระชากเลยครับทุกคน โอ้โห กินแรงจริงๆเกยครับเป็นเกย ไซส์แบบพอดีจานนะ <laughs> ไซส์พอดีจานครับทุกคน อังเกย ไง สวยงาม โอเคถ่ายรูปนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จบทริปแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3-4 โมงเย็นเลยนะ วันนี้ตามหากันทั่วเลยนะครับแต่ว่าปลามันกินแค่ช่วงเช้านะครับช่วงที่น้ำขยับลงนะครับช่วงปี๊ดๆเลยแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับปลากระพงจะกินอยู่ประมาณราวๆชั่วโมงหนึ่ง ไม่เกิน2ชั่วโมงเนี่ยครับถ้าน้ำดีทั้งวันเนี่ยหายากมากนะครับนะวันหนึ่งเนี่ยเราต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกจุดนะครับแล้วเราจะได้ผลงานแบบนี้ครับ อันนี้คือผลงานวันนี้ครับผม นะกระพงน่าจะมีไซส์2กว่าเกือบ3นะครับแล้วก็ ตัวเล็กนี่ประมาณโลกว่าก็ได้อังเกยมาด้วย1ตัว โอ้โห วันนี้บอกเลยว่าเป็น EP 3 ที่สะใจมากๆนะครับเพราะว่าปลากระพงมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับนะหลังจากที่ผมตีเหยื่อปลอมนะครับส่วนใหญ่ตีเหยื่อปลอมเนี่ยจะได้ ใหญ่สุดเนี่ยโล7โล8เองนะไม่เคยได้ถึง2โลสักทีเลยนะครับผม นะก็
ทริปนี้ถือว่าสะใจนะครับ แล้วพอได้ กระพงใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ใหญ่ขึ้นกว่า EP 2 ของปี68นี้ด้วยนะครับผมนะโอเคก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปบ่อยๆนะครับผมนะเดี๋ยวลงคลิปบ่อยๆเลยนะช่วงนี้หน้ามรสุมออกตกปลาทะเลไม่ค่อยได้นะครับก็ เอาปลาคลองไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นชะโดช่อนหรือปลากระพงคลองนะครับนะอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับจะได้ทำให้บ่อยๆนะโอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย see you นะครับเดี๋ยวขึ้นฝั่งกันบ๊ายบาย